ย้อมผมบ่ยาย
บ่ไอ้บ่ยอมทั้งที่มักขาวกว่านี่
ก็สิย้อมสีเทาให้
ผู้สับปะรด
มันจะออกเป็นดอกเหลาเลยเด้อยาย
ผู้สับปะรดนะโอ้งามฮะ
ยาย มันจะเป็นดอกเหลางามเลยเด้ลงสีเทากันน่ะ เห็นปะ
ย้อมสีแดงให้ดอก
บัวสีเทามันสิเป็นดอกเหลางามเลยเด้
มึงเห็นได้ละตีบ่สีหยังหั่น
บ่ได้เห็น
สีน้ำตาล
ต้องสีน้ำตาล
ครึ่ง นึงก็สีม่วงเบิ่งหั่น
เอา
แล้วไปเฮ็ดเองนี่เขาโทรไปหาเขาบ่มีรถผู้ใดพาไปนะเขาก็มาเอาไปเฮ็ดมันสวยดีแล้วนะ เฮ็ดแล้วเขาก็มาส่ง เท่าไหร่ล่ะ หลายอยู่วะ อย่าสู้ว่าเด้อจักร้อยโอ้จักสิบกับสาวนะหลักร้อยก็หลายเติบว่าแต่บ่บอก
บ่บอก
ว่าสวยนะ
แต่ว่า
นั่งหลับไปไสนี่
ไปเห็นลูก
เอาได้โทรศัพท์แล้วดีใช่ไหม
เล่นนั่งเล่น
รู้ว่าเขาไม่ได้รถสามไม่ได้สนใจเลย
บ่สนนะ
ลูกบอกโอ้พี่บ้า
ซุมื้อนี้เขาเบิ่ง
มาลูก
ลูกมีพ่อมีแม่โอ้มันอยู่นี่ตัวซั่น
เบิ่งซั่นแหล้ว
เป็นมาลูกลูกบอกโอ้พี่บ้ามาลูก
บ่แม่น
ลูกบอกโอ้คือหยังซะน่ะ
บ่แม่น
ลูกบอกโอ้อีหยัง
บ่แม่น
ลูกผู้ใดซั่น
มันแม่นลูกหลานบ่
ลูกใคร
พ่อกับลูกพ่อกับพ่อแม่มันบ่ได้นี่นะมันไห้โลด
ลูกผู้ใดซั่นน่ะ
แล้วหมูเอาไม่ขีดด้วยบอกแม่มาตีบ้าด้วย
ตีทำไม
ก็บ้าบอกว่าพ่อโอผีบ้า
แล้วพ่อโอเป็นอะไร
พ่อโอคนหล่อ
โอ้หรอ
โอ้โห
ของผีบ้าไปไหนจ้ะ
เตี้ยมาแล้วที่เก็บเห็ดไปวัดมาทางแรกไปเก็บเห็ดโอ้ยเนาะ แต่ว่าเห็ดปวกแย่มาเด้อซะ บ่อยาก
จะกินจ้ะ
กินแต่เห็ด
ปีนี้เห็ดปวกออกหลายหลายเนาะมันเอ้าเนาะ
มันเอาเนาะ
เห็ดปวกออกดีนะปีนี้ ไปเก็บก็ได้เห็ดปวกเนาะ
พอได้กินจ้ะ ม่วนบักอีหยังบักอีหยัง ดูแบบมันใหญ่บักมันบักอีหยังของบักแม่กันนะบ่ยังหาแต่เห็ดมาขาย อายุซื้ออยู่พุ่น
บ่ได้ซื้อยากินเนี่ยมันก็ได้ เสียคนละล้าน ตะกี้มาแต่นอกไปสูงเป็นเก้า
โอ้ยเดือเออผู้ใดทั้งผัวทั้งเมีย เลี้ยงไก่เลี้ยงไข่เอาไข่ ในกระรุบกระจมไปแล้วก็เมียกันนี้ซะแล้วก็
แต่มันเล่นมันเป็นเลยมันเล่นว่าเล่นยา เป็นเฮ็ดก็ตั้งโตเฮ็ดอีหลีโลด แต่เฮาเล่นเฮาเฮ็ดไปมันเสีย
มาทีแรกโอ้ยมันเกิดนั่นน่ะเดือเออผู้ใดทั้งผัวทั้งเมีย
ขี้ติ
บ่แม่นบ่มีขี้ท้อง
ว่าเหลืองเออเหอะเอาเห็นแต่ขี้
เอาละนะพอ
ไม่
ห่วย ผู้ถอดกระถาอยู่เนาะ
อ๋อมันก็ธรรมดาจะให้เต้นมันบลาลาลาก็ให้เขาแล้วเนี่ยบ่คักใจข่อย
อืม
เอาสักบาทสักนี่
กูบ่ได้ไปเที่ยวทางใดดอก
เอาก็สิให้ข่อยตัดผมบ่แล้วซะบ่
ก็แล้วตัวหั่นน่ะ
โอ้ยแกยังบ่แล้ว
อืม
เอา ผู้เฒ่านี่จะแม่นเว้ายากปานเด็กน้อยเนาะ
ยายคิดหนีไปนอนอยู่นาพุ่นติ
โอ้ยมื้อแลงก็มาแล้ว
<laughs>
อยู่พุ่นก็บ่หอคอยที่น่ะจักไก่จัก หมาจักหยังล่ะ
มีที่ดีนอนเลี้ยงเป็ดเนี่ยว่าเป็ดเทศนี่
อืม
ตาตา
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พวกอยู่นามีที่ลงตัวครับ ขายได้เงินเยอะ
มาขายซั่นแหละ
แต่มันขามลาวเลยคือจีห้องพักเลย
อืม
ตัดไปทางไหนนี่วะ
บ่มาทางนี้มาทางนี้
เออ
ขายก็พองามอยู่ผมยายนี่ก็ได้ งามดี
จักหัวกูย่องหยังกะด้อเนาะมึงก็ได้
หันแถว
ทั้งฮ้อนทั้งอันใด
เขาเห็นหัวเขาขาวเขาตัวมาบ่ายเล่นซื่อเนี่ยยาย
เออ ตัวผู้เฒ่ามาเล่นหัว ป้าดคือมางามแท้แบบนี้น่ะ
มันก็ขาวอยู่ตัวดำมีอยู่อะนะ
เอาไปสาวสำนอยมีจะไทยถอยหน่อยเนาะ
แม่นบ่
มันเป็น
ดำมีอยู่อะ
กับจอน
มีอยู่ยาย
อืม
เอา <laughs> กับงัดคอใหญ่